สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการวางใจในจักรวาลค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตู่เนี่ยตั้งแต่สร้างเพจสร้างช่องมาเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่อยๆถึงความทุกข์ที่ตัวเองมีหรือว่า เขาอยากจะเข้าใจจริงๆว่าที่เขาถูกส่งลงมาเนี่ยเขาต้องทำอะไรแล้วเขาจะพ้นทุกข์ตรงเนี้ยไปได้ยังไง หรือเขามีปมมีปัญหาอะไรที่เขายังเก็บอยู่ภายในโปรแกรมของเขานะคะ ก็คือตู่ก็ได้แต่ให้คำปรึกษาไปเนาะว่าเขาควรจะคิดยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะ เข้าใจก็คือจักรวาลเนี่ยเขาจัดสรรทุกอย่างได้หมด พอคุณเข้าใจตรงเนี้ยแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเบาลง แล้วคุณไม่ต้องกังวล หรือว่าเป็นทุกข์กับสถานการณ์ตรงหน้ามาก คืออย่างที่ตู่ปูพื้นมาทุกคลิปเนาะว่าจริงๆแล้วอะโลกของเราหรือว่า ชีวิตของเราอะมันถูกเซตฉากลงมาได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณจะเจอใครเหตุการณ์แบบไหน มันก็คือฉากฉากหนึ่งที่คุณจะต้องเล่นให้ผ่านไปให้ได้ และเขาสามารถเซตเหตุการณ์เซต ตัวละครในเรื่องราวเหล่านั้นที่คุณจะต้องผ่านไปอะมาให้คุณได้ ไม่ว่าจะฉากอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าชาติที่แล้วคุณทำสิ่งนี้ไม่ผ่าน ชาตินี้ คุณต้องมาทำใหม่ บางทีมันจะยากกว่าเดิม แต่คุณต้องวางใจอยู่ข้างในลึกๆของคุณ ไม่ใช่ว่าคุณจะหนีการเล่นครั้งนี้โดยที่แบบว่า ไม่ยอมสู้กับมันนะคะ แต่คุณจะต้องวางใจว่า เดี๋ยวฉันจะทำทุกอย่างให้มันผ่านไป และฉันรู้ว่าอะไรที่เหนือการควบคุมของฉัน จักรวาลจะ ช่วยเหลือเอง จักรวาลเขาจะวางให้ทุกอย่างเองที่ มันเกินขอบเขตที่ร่างมนุษย์เราจะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตู่จะขยายความก็คือ ถ้าตอนนี้คุณมีเรื่องราวที่มันทุกข์หรือว่าเป็นกังวลว่า เอ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วชีวิตฉันจะต้องทำยังไง คุณแค่แก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าให้ดีที่สุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถทำได้ นะคะ เขาไม่ได้ให้คุณมาลงเล่นแล้วเขา support ทุกอย่างมันไม่ใช่แบบนั้น แต่เขาต้องการให้คุณเล่นด้วยตัวเองให้ผ่านนะคะ สมมติว่าคุณเจอปัญหา คุณก็แค่ต้องหาทางแก้สิ่งนี้ให้ได้ ซึ่งตู่จะบอกซ้ำๆว่าการแก้สิ่งนี้ระหว่างสถานการณ์ สมมติว่าคุณเจอคนที่เป็นลบมากๆ เจอเพื่อนที่อารมณ์เขาลบมากๆ แล้วเราออกจากสังคมนี้ไม่ได้ คุณต้องมาดูแล้วว่าตัวคุณเนี่ยเก็บอะไรอยู่ อันนี้คือเป็นวิธีแก้ไขวิธีหนึ่ง ถ้าคุณมีโอกาสกลับมาดูตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วที่ฉันอะไปอยู่กับสังคมแบบเนี้ย ทำไมฉันถึงอยู่กับคนแบบนี้ ทำไมรอบตัวฉันถึงมีแต่คนแบบนี้ คุณต้องมาเช็คตัวเองละหนึ่งนะคะ แล้วก็มองโลกในมุมที่สูงขึ้น มองโลกในมุมที่สูงขึ้นก็คือสิ่งที่ตูบอกทุกคลิปตลอด แล้วก็จะย้ำตลอดอย่างนี้แหละค่ะ มองให้ออกว่าเกมที่คุณเจออยู่กำลังมาสอนอะไรคุณ นอกเหนือจากที่คุณพบว่ามีข้อมูลตัวเนี้ยในจิตมนุษย์ของคุณก็คือสิ่งที่คุณเป็น ไม่ต่างจากพวกเขา แล้วคุณต้องมาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นให้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆมากขึ้น นอกเหนือจากสิ่งนี้แล้วคุณต้องมองให้ออกว่ามันเป็นผลจากกรรมที่คุณเคยทำมาหรือเปล่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกหรือเปล่าว่าเฮ้ยฉันเคยทำสิ่งนี้มา ฉันก็เลยต้องมาประสบพบเจอกับสิ่งนี้ แต่มันไม่ใช่ทางออกแค่ว่าคุณจะต้องชดใช้กับมันอย่างเดียวคุณสามารถแก้ไขมันได้ด้วยตัวของคุณเองคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะออกจากกรรมนี้หรือว่าคุณจะเล่นต่อ ด้วยภาวะที่จมทุกข์อยู่แบบนั้นนะคะ การกลับมาดูตัวเองคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณจะรู้ตัวเลยว่าจริงๆแล้วคุณน่ะซ่อนสิ่งนี้อยู่ในใจหรือเปล่า ประโยคนึงที่ตู่ได้รับมาก็คือ คนเราเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรสิ่งอื่นนอกจากกลัวสิ่งที่ตัวเองมีจริงๆมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเรามักจะหลีกเลี่ยงด้านมืดของตัวเองไม่กล้าขุดเข้ามาดูว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะมีด้านมืดด้านไหนบ้าง แล้วก็ปฏิเสธสิ่งนั้นแต่จริงๆสิ่งนั้นไม่เคยหายไปไหนค่ะมันอยู่ในโปรแกรมมันอยู่ในข้อมูลของเราเสมอแล้วมันแสดงออกมาเป็นสิ่งภายนอกของเรา ตลอดเวลาแต่พวกเราน่ะไม่ยอมรับไม่เข้าไปดูแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น มันไม่เคยหายไปและมันเอาออกมาแสดงผลเป็นโลกภายนอกของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อตู่บอกว่าคุณจะต้องมองโลกในมุมที่สูงขึ้นหมายความว่าคุณต้องมองให้ออกว่าสถานการณ์ตรงหน้าของคุณน่ะกำลังบอกอะไรคุณเขาเป็นกระจกสะท้อนคุณทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมาดูว่าภายในของคุณเก็บอะไรไว้มันก็เหมือนกับสิ่งแรกที่ตู่บอกไปว่า เราจะต้องมาเช็คข้อมูลภายใน ถ้าภายในคุณรู้สึกได้ว่าคุณเคยกระทำสิ่งนี้ต่อคนใดคนหนึ่งหรืออดีตของคุณยังไม่ได้ ไปถึงชาติภพก่อนค่ะเอาตรงนี้เอาตรงชาตินี้ให้ได้ก่อนว่าอดีตคุณเคยประพฤติพฤติกรรมแบบนี้กับผู้ใดมาหรือเปล่า ต้องกล้าที่จะยอมรับตัวเองทุกอย่างค่ะตอนนี้คุณถึงได้มาเจอสิ่งเนี้ยคุณเคยทำอะไรมาหรือเปล่าหรือคุณเก็บด้านลบของตัวเองเอาไว้ในใจด้านไหนหรือเปล่าอย่างตู่เนี่ยตู่มีด้านลบด้านมืดเป็นของตัวเองตู่ก็จะยอมรับแล้วตู่ก็จะนำมันมาแก้ไขปรับปรุงนะคะแล้วถ้าสิ่งไหนคิดว่ามันเป็นด้านมืดที่เราสามารถที่จะนำมาประยุกต์เพิ่มพูนให้กับ การมีชีวิตในปัจจุบันได้ตู่ก็จะเอามาปรับปรุงมาเหมือนแบบ adapt ให้มันใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะยกตัวอย่างนะคือตู่เคยบอกไปในคลิปนึงนะว่าจริงๆแล้วตู่นะเป็นคนที่ลึกๆแล้วเป็นคนค่อนข้างอำมหิตคือเป็นคนอำมหิตคือเป็นคนที่ เวลาที่เรามีหน้าที่ที่ชัดเจนว่าเราต้องทำอะไรเราจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและทำมันโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจว่าคนภายนอกจะมองยังไงจะคิดยังไงคือไม่สนใจใครเลยคือเอาแต่ใจ แล้วก็คืออำมหิตคือไม่สนใจว่าใครจะเป็นจะตายอะไรอย่างนั้นอ่ะคือมาด้านมืดของตัวตู่ว่า เอ้ยสิ่งนี้มันอยู่ในตัวเราเรายอมรับแต่ทุกคนก็ต้องกลับมาหันมาดูว่าเอ้ยคุณมีสิ่งนี้อยู่ในใจหรือเปล่าคุณต้องมองตัวเองดูดีๆด้วยแล้วตู่ก็มายอมรับสิ่งนี้แต่ตู่รู้พบว่าเราใช้สิ่งนี้กับโลกมนุษย์ทุกด้านไม่ได้ ให้ความเลือดเย็นของเราในบางครั้งเนี่ยถ้าเราเลือดเย็นมากเกินไปมันจะเป็นการทำลายคนอื่นแล้วไม่เคยแบบว่า คือคนอื่นเขาจะสร้างความทุกข์ให้คนอื่นอะ คือคนอื่นเขาจะคิดว่าเราอะไม่สนใจไม่แคร์โลกไม่สนโลกเลยเราก็ต้องเบาลงเราก็ต้องมา adapt ให้มันประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันว่าใช้ยังไงให้มันถูกต้อง อย่างไอ้เรื่องที่เราเป็นคนลึกๆที่เป็นคนแบบ อำมหิตอะจะใช้คำว่าอำมหิตหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะเป็นแบบ เลือดเย็นหน่อยๆอะแต่ว่า เราเอามา adapt ใช้ในความแข็งแกร่งในชีวิตประจำวันของเราว่าถ้าผู้ใดเขาหยิบยื่นพลังงานลบมาให้หรือว่า ไม่เคารพเราเราก็เลือกที่จะวางเฉยโดยใช้ไอ้ความเลือดเย็นนั้นอะมาวางเฉยกับทุกสิ่งคือไม่สะทกสะท้านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเราก็ทำในเส้นทางของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ไปสนใจใครว่าเขาจะดูดาวว่ากล่าวอะไรมันเป็นความคิดเห็นนะคะมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของพวกเขาเราก็เคารพเขาในส่วนของเขาแต่เราก็ไม่ได้เอาจิตเราไปวางตรงนั้น ก็ดึงความแข็งแกร่งตรงเนี้ยดึงความเลือดเย็นตรงนี้เอามาใช้แต่ไม่ได้ใช้กับคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือเขา ยังไงล่ะหรือว่าเขามา support เราอะ นั่นนะคะอย่าเอาสิ่งนี้มาใช้กับพวกเขาก็คือใช้ความเมตตานำทางนะคะก็คือตัวใช้ความเมตตานำทางแล้วก็ความรักนำทาง แล้วก็เอาการให้นำทางแต่เมื่อไหร่ที่เราพบว่า บุคคลไหนเขาล่วงล้ำแล้วก็ไม่เคารพในตัวเราเราก็จำเป็นที่ต้องดึงส่วนนี้เข้ามาใช้ซึ่งจริงๆแล้วด้านมืดของทุกคนนะมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยแต่คุณจะต้องรู้จักการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องให้ถูกสถานการณ์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตู่ก็เลยแนะนำเป็นแนวทางสำหรับทุกคนว่า คุณต้องยอมรับทุกสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ว่าด้านดีหรือด้านมืดแล้วตู่เชื่อว่าทุกคนมีด้านมืดเป็นของตัวเองหมดแต่คุณนะมักจะมองข้ามและไม่ยอมรับและไม่กล้าขุดขึ้นมาดูว่าตัวเองมีอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ยคุณต้องขุดขึ้นมาดูนะคะแล้วก็จริงๆแล้วสิ่งที่ตู่จะมาพูดในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะไปไกลเนาะอันนี้เป็นอีกทริคนึง ให้คุณแนะนำให้คุณเอาด้านมืดของตัวเองมาทำงานกับตัวเองว่าคุณควรจะเก็บอะไรไว้หรือว่าควรจะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตยังไงอย่าทิ้งพวกเขาให้กองอยู่ในข้อมูลของคุณเฉยๆและให้พวกเขาแสดงตัวออกมาจากตัวคุณเป็นโลกภายนอกของคุณ แทนที่คุณจะเห็นเขาก่อนแล้วทำงานกับเขาก่อนแก้ไขเขาก่อนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้ถูกทางก่อน คุณไม่ต้องรอให้โลกภายนอกแสดงให้คุณเห็นคุณไปเห็นเขาก่อนได้เลยก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องของการวางใจในจักรวาลเนี่ยก็คือถ้าคุณแบบอยู่ในความทุกข์ก็คือคุณจะต้องรู้ว่า จักรวาลเนี่ยเขาสร้างสรรค์อะไรทุกอย่าง บนหน้าคุณไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ใบหญ้าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็สร้างมาทั้งหมดแหละค่ะหรือเขาไปดลใจให้ใครสร้าง มา ไปตึกราบ้านช่องเนี่ยเขาก็ดลใจให้ใครสร้างให้คุณเห็นนั่นแหละค่ะทุกอย่างที่มันถูกจัดสรรมาคุณไม่ต้องเอาง่ายๆคุณเห็นตัวเลขซ้ำๆคุณเห็นป้ายโฆษณาที่บ่งบอกถึงมา confirm ความรู้สึกของคุณคุณเห็น อะไรก็ตามแต่ที่ดูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นแหละค่ะเขาก็จะสรรมาทางนั้นตู่ถึงเลยบอกว่ามันเหมือนตัวเราพวกเราเนี่ยมันแค่อยู่ในจอมอนิเตอร์หนึ่งของเขาที่เขาสามารถวางอะไรมาให้คุณก็ได้เหมือนเกมที่เขาจะวางฉากอะไรหรือว่าวางวัตถุอะไรลงมาในเกมก็ได้เพื่อให้คุณเห็นและมา confirm คุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องวางใจก็คือเล่นเกมตรงหน้าให้ผ่าน เห็นอะไรก็ตามแต่เจอสถานการณ์อะไรก็ตามแต่เล่นเกมของคุณให้ผ่านในสิ่งที่คุณพอจะควบคุมมันได้ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้น คุณวางใจคุณปล่อยเลยแล้วก็พูดไปว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วนอกเหนือจากนี้ก็คือปล่อยให้เป็นเรื่องของ Higher Self ของฉันหรือว่าจักรวาลจัดการเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคุณพูดกับเขาไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่า ถ้าคุณมีคำถามแล้วคุณไม่เคยได้รับคำตอบคุณก็ถามไปค่ะกับ ภายในของคุณกับ Higher Self ของคุณคือถามเข้าไปข้างในอะค่ะว่าฉันอยากจะรู้ว่าฉันควรจะเดินทางไหนต่อ นะคะช่วย confirm ฉันหน่อย คุณเชื่อไหมบางทีคุณเดินเดินไปเงี้ยคุณจะได้รับประโยคจากป้ายโฆษณาหรือว่าประโยคจาก อะไรก็ตามแต่ในโซเชียลที่มา confirm คุณว่าคุณไปทางนี้ละถูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตู่เคยได้รับมาตลอดตอนแรกก็ไม่เข้าใจคิดว่าเอ้ยเขาก็มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าแต่เราแบบพิสูจน์มาหลายครั้งว่า เขาส่งมาได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะส่งบางทีก็ส่งสัญลักษณ์แบบนู้นแบบนี้มาให้บางท่านก็เจอเป็นสัตว์ที่มาอยู่มา confirm บินอยู่รอบตัวอย่างเงี้ยเป็นสัตว์ที่พอตีความหมายแล้วก็เป็นเรื่องของความหมายที่เขาตั้งคำถามไปพอดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นขนนกเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะต้องมาแปลความอีกทีก็ได้ ประมาณนี้ค่ะคือเขาทำได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักการวางใจแต่ไม่ใช่การวางใจแล้วนอนอยู่เฉยๆนะ คุณต้องทำหน้าที่ของคุณด้วยก็คือการเล่นเกมหรือผ่านแบบทดสอบด้วยทุกอย่างด้วยตัวคุณเองแล้วอะไรที่นอกเหนือจากนั้นเขาจะเป็นคนจัดการเองข้างโลกก็คือข้างบนนั่นแหละเขาก็คือ จักรวาลที่ทำหน้าที่ในการที่ส่งเรามารับประสบการณ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างในเกมตรงเนี้ยฉากทุกฉาก ละครทุกเรื่องที่คุณเห็นในโลกเนี่ยค่ะแล้วไม่ได้หมายละครในทีวีนะคือละครชีวิตของคุณที่คุณกำลังเล่นอยู่เนี่ยเขาก็เป็นคนจัดฉากเป็นคนส่งตัวละครต่างๆมาหาคุณเอง คุณเชื่อไหมบางทีอ่ะตัวละครบางตัวเนี่ยที่เขายังไม่ถูกปลุกจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็ถูกเซตมาเพื่อทำร้ายคุณหรือเป็นแบบทดสอบให้คุณเพราะฉะนั้น คุณมีหน้าที่เล่นให้ผ่านคุณมาอยู่จุดนี้ตรงรู้ว่าทุกคนเริ่มโดนปลุกแล้วทุกคนเริ่มโดนจิตวิญญาณของคุณ Higher Self ของคุณปลุกแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณตอนนี้คือคุณต้องรู้ตัวละรู้ตัวก่อนคนอื่นแล้วว่าคุณกำลังอยู่ในเกมคุณกำลังอยู่ในโลกของการทดลอง ของ คนที่อยู่มิติที่สูงขึ้นไปและเขาสามารถดูแลควบคุม ทรัพยากรบนโลกได้หมด ไม่ว่าจะวัตถุผู้คนสัตว์สิ่งของใดๆเขาสามารถจัดวางให้คุณได้หมดแต่คุณจะต้องดูแล และควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าและดูแลข้อมูลจิตของตัวเอง ข้อมูลที่จิตของคุณก็คือโปรแกรมตู่ย้ำก่อนนะคะไม่ว่าข้อมูลอะไรอยู่ในตัวคุณมันจะสร้างออกมาเป็นโลกภายนอกทั้งหมดนี่คือปัจจัยหนึ่งคุณสร้างด้วยตัวคุณเองด้วยและนอกเหนือจากนั้น เขาจะเป็นคนดูแลเองนะคะข้างบนเขาจะเป็นคนจัดการเองคุณไม่ต้องไปคิดกังวลถึงอนาคตมากแล้วก็ไม่จมทุกข์กับอดีตมากแค่ดูแลข้อมูลของตัวเองทำให้ข้อมูลตัวเองออกมาเนี่ยจัดระดับข้อมูลของตัวเองให้สวยงามที่สุดเท่าที่คุณอยากจะให้เป็น อยากจะให้มีความอุดมสมบูรณ์แค่ไหนอยากจะให้ตัวเองเป็นคนยังไงคุณจัดสรรข้อมูลของตัวเองให้ดีเรียงลำดับข้อมูลของตัวเองให้ดีตามตัวที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้วเดี๋ยวข้างบนเนี่ย เขามันมีระบบจัดการตรงนี้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่ข้อมูลตรงนี้ถูกเก็บอะไรก็ตามแต่โลกภายนอกจะถูกสร้างนะคะสร้างมาเป็นอย่างนั้นแล้วก็วางใจว่าพวกเขาคอยดูแลคุณอยู่เสมอ นะคะคุณที่ลงมาเล่นแล้ว คุณเสียสละตัวเองแล้ว แล้วคุณก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดณที่นี่แล้ว นอกเหนือจากนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของพวกเขานะคะปล่อยให้เป็นเรื่องของข้างบนเขาจัดการสิ่งที่ตู่จะบอก ไว้ก็คือสิ่งนี้นะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ประมาณนี้นะคะก็อยากจะให้เก็บเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วตอนนี้ก็อาจจะได้ยินเสียงธรรมชาติเหมือนเดิมเพราะว่าตู่ก็มานั่งฮิวตัวเองในธรรมชาติเพราะว่าบางทีสมองมันไม่โปร่งนะเราก็จะรู้แล้วว่าพลังงานมันอุดตันนะคะพลังงานมันสะสมแล้วเราต้องถูกเคลียร์ออกพอมาอยู่ท่ามกลางพวกเขาอะตู่จะคิดออกว่าเอ้ยตู่ที่ตู่คิดไม่ออกเรื่องเนี้ยมันคืออะไรแล้วตู่ยังตกผลึกตัวเองไม่ได้คืออะไรพอมาอยู่ท่ามกลางพวกเขาเราเหมือนเราเปลือกบางอย่างของเราอะมันหายไปเท่านั้นแหละค่ะแล้วพอพลังงานมันโฟลว์มากขึ้นมันก็จะเกิดการดาวน์โหลดแล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆถ้าวันไหนคุณที่รู้สึกว่ามันทุกข์หรือว่ามันแบบ รู้สึกเลยว่าข้างในมันอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยลองออกมาพักอยู่กับต้นไม้ใบหญ้านะคะจึงจะแนะนำทุกคลิปเลยว่ามันได้ผลกับตู่มากๆและคิดว่าคงได้ผลกับทุกคนเช่นกันนะคะไม่คงหรอกได้ผลกับทุกคนเช่นกันเพราะทุกคนเนี่ยก็คือจิตวิญญาณที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันเขาเป็นธรรมชาติเราก็เป็นธรรมชาติพอเรามาอยู่กับพวกเขาเนี่ยเราก็จะเป็นธรรมชาติของเราก็คือไม่มีอะไรไม่มีเรื่องเครียดไม่มีความทุกข์อะไรทั้งนั้นนะ สิ่งที่อยู่ในโปรแกรมเนี่ยมันจะเบาลงจนเหมือนหายไปเราจะอยู่กับเขาด้วยจิตวิญญาณของเราจริงๆเพราะฉะนั้นอะไรที่เราคิดไม่ออกมันจะคิดออกจากข้างในของเราที่เขาส่งมาได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือ Higher Self ก็คือจักรวาลนะเขาก็จะส่งข้อมูลอะไรมาได้ง่ายขึ้น คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะอยากจะมาย้ำให้ทุกคนวางใจในข้างบนเสมอว่าเขาเห็นคุณเสมอเขามอนิเตอร์มาดูเสมอเขาคอยจัดการจัดสรรทุกอย่างเสมอแค่คุณต้องคอยดูแลตัวคุณให้ดีที่สุด แล้วก็ ดูข้อมูลในตัวเองให้ได้นะคะเพื่อให้คุณเจอแบบทดสอบที่เบาลงนะคะอย่างที่ตู่บอกทุกคลิปว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแก้ไขข้อมูลภายในตัวเองได้ เรื่องที่มันแสดงออกมาจากภายนอกมันจะเบาลงไม่ต้องรอให้คนอื่นมากระเทาะอีโก้อัตตาของคุณออกคุณค่อยๆกระเทาะของคุณเองก่อนก็ได้นะคะถ้าคุณเอาออกไม่หมด โลกภายนอกเขาก็จะแสดงให้คุณเห็นเองว่าคุณยังเหลืออะไรอยู่ แล้วสิ่งนั้นแหละคุณก็ต้องรีบกลับมาทำงานกับตัวเองให้เร็วที่สุดอย่าให้เขามาทำร้ายคุณซ้ำๆหรือว่ามาช่วยคุณกระเทาะอีโก้อัตตา ซ้ำๆแล้วคุณต้องเจอเหตุการณ์เดิมๆวนลูปอยู่แบบนั้นอ่ะมันก็ ยังเล่นไม่ผ่านสักทีเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบกลับมาทำงานกับตัวเองให้เร็วที่สุดเห็นสาเหตุของมันแล้วก็วิธีการแก้ไขของมันให้ได้ว่าคุณจะแก้ไขตัวเองยังไงแล้วควรจะวางใจยังไง โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ค่ะหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะแต่เนื้อหาก็อาจจะไม่ได้คมชัดอะไรมากมายแค่อยากจะมาย้ำว่าทุกคน ว่ากับทุกคนว่าเมื่อทำงานกับตัวเองแล้วสิ่งที่เหลือคุณต้องวางใจและไม่ต้องไปทุกข์ไปกังวลกับหลายๆสิ่งบนโลกเลยค่ะคุณปล่อยไปเลยควบคุมสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดทำงานกับตัวเองให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของข้างบนนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยู่ในเส้นทางตื่นรู้แล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็กลับเข้ามาหาความรักภายในของคุณให้ได้กลับเข้ามาหาแหล่งต้นกำเนิดความรักของคุณให้ได้นะคะแล้วคุณจะเล่นเกมบนโลกมนุษย์นี้ผ่านทุกด่านนะคะที่คุณตั้งใจที่จะลงมาแล้วก็ทำภารกิจวัตถุประสงค์ของตัวเองจนสำเร็จได้ค่ะขอให้ใช้ความรักนำทางนะคะในทุกการเดินทางในโลกมนุษย์นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ